แย่แล้วพวกก่อการร้ายมันยึดสถาบันเราไปแล้วครับได้เลยเดี๋ยวผมจัดการเองผมถูกฝึกมาเพื่อสิ่งนี้เอาไปเว้ยพวกเรามา เอาบุกแม่งเลยเอายิงเลยยิงเลยยิงเลย โล่เดินไปโล่เดินไป
No, don't do it.
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ไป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 นักวิทยาศาสตร์มาด้วย ยืนยันเป้าหมายตายแล้วเฮ้ยเอาล่ะสถานการณ์คลี่คลายแล้วเรายึดที่นี่คืนได้แล้วเราจะพาพวกนักโทษกับบทบาทอื่นๆมาด้วยที่เนี่ยนั่นก็รวมไปถึง SCP ด้วยหลังจากนี้ผมจะบริหารเอง อ้าวสวัสดีนักโทษคลาสซีทุกคนด้วยในนี้เป็นยังไงบ้างกับไซต์นี้คิดว่าไง KFC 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 อ่ะที่เราถามแบบนี้ก็คือเมื่อวานเราไปเคลียร์พวกโจรมาแล้วก็ไปขนย้าย SCP ก่อนที่จะเปิดที่นี่ด้วยเอาล่ะเจ้าหน้าที่ทุกคนเราได้รับภารกิจให้ขนย้าย SCP-049 มายังสถาบันใหม่นี้ขอให้ทุกคนใช้มาตรการสูงสุดทันทีเลยเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจก็ดีเอาล่ะ049อยู่เฉยๆอย่าตุกติกนะเข้าใจหรือเปล่า อะไรเป็นบทผู้ร้ายปากแข็งเหรอได้เดินไป เอาล่ะเราส่ง049มาอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างดูดีเลยเอาล่ะงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนขอให้ทุกคนออกจากห้องนี้ด้วยครับแล้วก็ไปพาบทบาทอื่นเข้ามาได้แล้วก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินทัวร์เองนะทุกคนคนที่เป็นการห้ามยิงนะครับผมเอามาตามมา พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจอาวุธก่อนเข้านะทุกคนนะเชิญครับผมอ้อขอบคุณมากตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำที่เชื่อมไปห้องต่างๆนะทุกคนสถานีนี้อยู่ใต้ภูเขามันก็เลยมีหินอะไรเงี้ย และ site ที่พวกเรากำลังมาอยู่ตรงนี้ก็คือ site โซนน้ำลึกนะทุกคนเป็นที่ที่ไว้กักเก็บตัวพวกน้ำลึกโดยเฉพาะมีอยู่4ห้องนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเข้า SCP 3000 ไปเข้าไปเลยห้องนี้ก็จะมีน้ำที่ไว้เชื่อมไปถึงเจ้าตัว SCP 3000นะเราสามารถลงไปสำรวจมันได้แล้วก็วิจัยได้ในนี้เลยด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าตัว 3,000 นี่มันตัวอะไรตัวยังไงเอ้าถ้าอยากรู้ใส่ชุดแล้วดำน้ำลงไปเลย โอ้นักวิทยาศาสตร์มาพอดีเลยรู้ไหมว่าตัวข้างล่างมันคือตัวอะไรอะ โอเคฟังไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยแล้วคนข้างล่างเป็นไงบ้างเนี่ยแม่งไม่ขึ้นมาสักคนเลยเฮ้ยอยู่ไหมเนี่ย เอาละได้เวลาเขียนวิจัยแล้ว รายงานผลการทดลอง ให้นักโทษกระโดดน้ำผลลัพธ์หายหมดเลย เอาละที่คุณอยู่ณตอนนี้ก็คือที่กักกันของ SCP-173 ผมน่าจะไม่ต้องพูดมากนะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวนี้คืออะไรเอาเป็นว่ามองมันไว้ละกันนะเอาไหนทุกคนถือไม้ถูพื้นหน่อย เดี๋ยวเราจะให้คลาสนี้ทุกคนลงไปทำความสะอาดที่นั่นนะเอาละดูเหมือนมันจะอยู่ข้างล่างนี่เองนะเอาพานักโทษลงมาเลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ถูคราบเลยออก แม่ขยันขันแข็งจังทุกคน มันถูไม่ออกอะครับผมอ้าวถูไม่ออกเหรอลองถูดีๆดิมันไม่ออกเลยครับผมสงสัยน้ำยาถูพื้นซื้อของจีนมาแน่เลยเอ้างั้นขึ้นมาทุกคน ผมจะเขียนรายงานว่ายังไงดีล่ะเนี่ยผมส่งคลาสดีไปทำความสะอาดมากกว่า10คนเข้าไปช่วยกันถูพื้นที่มีเศษขี้ติดอยู่ผลลัพธ์ถูพื้นไม่ออกแต่มีคนตายอีก อ้าวไปทำอะไรมาไหนลองรายงานมาหน่อยดิเราได้ไปทำความสะอาดที่ห้องมันครับ173แต่ขัดยังไงก็ขัดไม่ออกนะดีมากคุณได้รับการชื่นชมจากหัวหน้าหมวกสหแล้วก็หวังว่ามันจะขัดออกสักวันเอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในกรงของ SCP-096 ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเขาวงกตอยู่ข้างในด้วยเขาวงกตนี้จะเอาไปใช้จู๊กับมันเพื่อมันหลุดมาและตรงที่ผมยืนอยู่นี้คือประตูที่ SCP-096 ถูกขังอยู่ซึ่งผมจะให้ทุกคนเข้าไปทำความสะอาดที่กรงมัน อ้าวเปิดประตู ฟัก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 เชียดเชียดเชียดเอาล่ะตอนนี้096ติดกับเราแล้วแต่คนที่มองมันอย่าตายนะครับมันจะไล่คนอื่นต่อเอาล่ะผมจะให้ทุกคนเข้าไปทำความสะอาดจังหวะนี้เลย ตอนนี้เพื่อนดึงอยู่ดึงอยู่เสร็จยังเสร็จยังข้างใน เอาเสร็จแล้วออกมาเปิดเปิดเปิด เป็นไงไหนขอดูเช็คหน่อยไหนไหนขอดูดิเอ้ย โอ้โห มีแต่ฝุ่นไหลเต็มกำแพงเลยเห็นไหมเนี่ยคุณกวาดภาษาอะไรแล้วรู้ไหมว่าต้องใช้งบเท่าไหร่ในการทำความสะอาด ได้ยินปะ เคี้ยวมันหลุดไปแล้วแน่เลยทุกคนโอ้ my god
เจ้าหน้าที่ทุกคนเอาไว้ก่อนตามระเบียบมันหลุดมาแล้วเว้ย
เอาล่ะผมคิดว่าต้องเอาตัวรอดกันเองแล้วล่ะเอาควักปืนมาไปเว้ย เอาเพื่อนเราเองเหรอเอ้าแปลว่ามันหลุดไปข้างนอกแล้วสิ โอเคให้เขาจัดการกันเองแล้วกันนะ เอาละทุกคนเห็นเจ้าสิ่งนั้นหรือเปล่ามันคือเครื่องปิ้งขนมปังนั่นคือ SCP ที่โหดมากๆในสถาบันนี้เครื่องปิ้งขนมปังมันจะแปลกยังไงอ้าวคุณพูดอย่างนี้แปลว่าไม่รู้ประวัติผมมีรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่หน่วยเดียวกับผมเขามานั่งกินข้าวด้วยกันกับผมตอนเที่ยงตอนนั้นผมเห็นรุ่นพี่ทำหน้าเครียดๆผมก็เลยถามไปว่าอ้าวว่าไงพี่เจออะไรมาพี่คนนั้นเขาก็ตอบว่าออกเมื่อวานไปเก็บกู้ SCP มาทีมตายไปหมดเลย5คนผมก็เลยถามต่อว่าโดนอะไรเขาบอกโดนเครื่องปิ้งขนมปังอ้าวทำไมเชื่อเดินเข้ามาเลย SCP ตัวนี้มีความสามารถทำให้คนมีความคิดว่าตัวเองคือเครื่องปิ้งขนมปังน่ะหนมน้านี่มันน่าจะใช่นะครับผมนั่นคือเครื่องปิ้งขนมปังอยากได้ขนมปังปิ้งไหมหาแย้มสักหน่อยแล้วกันนะคุณรู้ไหมขนมปังเกรียมๆก็อร่อยนะ นั่นเลยคือความสามารถของตัวนี้โอ้แปลกกว่าที่คิดไว้เลยนะเนี่ย นี่คนนี้ก็เป็นนี่ เบาหวานนี่คืออะไรเนี่ยเบาหวานเนี่ยกับหนมนาเนี่ยมันไม่น่าใช่เอฟเฟกต์ของตัวนี้นะครับผมว่าคนที่พูดว่าหนมนาหนมนามันน่าจะอยู่ในคุกมาก่อนนะเอ้าคุณไม่รู้อ่ะก็นี่ไงคลาสดีไงนักโทษที่นี่ก็คุกโอ้ เนี่ยคุณไม่รู้ภาษาคุกเนี่ยคุณจะอยู่รอดไหมยาซีเล้งเดี๋ยวซูลีเอาล่ะคลาสนี้ทุกคนเราไปดู SCP ตัวอื่นดีกว่ามาออกมาได้ละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บททดสอบในคลาสดีทุกคน พวกนายเห็นก้อนสีส้มที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ฉันจะให้พวกนายเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปเตะมัน What the fuck ตะกี้อะไรวะ ตามผมมานะครับผม เฮ้ยไอ้เชี่ยติดข้างนอกมันยิงอะไรกันไปดูหน่อยดิ ผมก็ไม่รู้ครับไหนเอาไปดูหน่อยดิ เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยยิงนักโทษทำไม ทำไมนักโทษถึงตัวเขียว
ประกาศเหตุฉุกเฉิน SCP-049 ได้หลุดจากการกักกันแล้ว และ SCP-008 ก็ระบาด
ชีตไอพวกตัวเขียวคือซอมบี้โอ้ fuck เออไอพวกยกแขนด้วยพวกยกแขนด้วย
รบกวนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่พบเจอคลาส D หรือผู้ติดเชื้อกำจัดทันที
ทุกคนค่ายตัวเขียวอ่ะกับตัวยกแขนอ่ะมันคือซอมบี้ โอ้แขนเป็นใครเนี่ยเฮ้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ยกแขนยิงยกแขนยกแขน fuck ไอ้นี่ ก็ยกแขนอะไรยิงก็ยกแขน ทุกคนคลาสดีเดี๋ยวผมไปช่วยรอก่อน ขอโทษรอก่อนโอ้โหมือเขียวมาแต่ไกลเลย เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู มาเร็วทุกคนโอ้เชี่ยตัวเขียวเต็มเลย fucking hell เฮ้ยเชี่ยพวกตัวเขียวเล่นแต่กูเนี่ยโอ้โหเล่นคนอื่นบ้างดิ fuck เจ้าหน้าที่เหมือนกันขอผ่านหน่อยนะ ไป เอาละไปทางอื่นดีกว่าว่าจะตามอย่างเดียวไม่ได้เลยพวกตัวเขียวนี่แม่งเอ้ยชีดไปตามคนอื่นบ้างไป เฮ้ย เอาทุกคนจัดการพวกตัวเขียวเคลียร์ที่นี่ให้เรียบร้อยเราจะอยู่ที่นี่เอามากันครบยังมาครบยังโอเคมีแค่นี้ใช่ไหมฮะ เอ้ยตัวเขียวตัวเขียวอีกแล้วตัวเขียว ไปยิงอะไรกันอะ โว้ 049มาแล้วทุกคนยิงมาเลยว้า อย่ายิงโดนกันเองเดี๋ยวว่าโถ่ไอ้แม่ง ทำงานวันแรกก็วุ่นวายแล้ว ไอ้049ขึ้นมาแล้วยิงแล้วทุกคน นี่ โอ้ยวิ่งมาหลบก่อนเอ้ยทุกคนวิ่งมาหลบก่อนตรงนี้ก่อน โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ถูกห้องหรือเปล่าก็ไม่รู้มาทุกคนมาอยู่ในนี้ก่อนไม่ใช่ไอ้ตัวเขียวเข้าไป เร็วๆเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ไป มีแค่นี้เหรอเอาล่ะผมว่าที่นี่มันเกินเยียวยาแล้วผมจะไปห้องเก็บนิวเคลียร์ โอเคตอนนี้ทางสะดวกมากๆต้องวิ่งไปแล้ว เร็วเร็วเร็วพาไปเร็ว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 พาไปหน่อยทางไหนทางไหน เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ซอหอ fuck ตาย เร็วไปทาง เอาคนนำทางตายแล้วชิบหายแล้วทางไหนเนี่ย ห้องนี้นี่เอง เฮ้ยเอาละสถานีนี้ได้เก็บอาวุธนิวเคลียร์ไว้ที่นี่แต่ผมไม่อยากใช้มันเพราะฉะนั้นคงมีทางเลือกเดียวทุกคนผมจะปลด safety นิวเคลียร์แห่งนี้และผมก็จะบึ้มที่นี่ซะ เอาละเรามีเวลา106 วิไปหาที่แอบแล้วทุกคน นี่ทางนี้ทางออกเจอแล้วเว้ยโฮ ฮ่าฮ่าผมออกมาจากสถาบันไหนแล้วล่ะ
ประกาศฉุกเฉินทางซ้ายจะระเบิดไม่กี่วินาทีขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนไปขึ้นฮอ
อ้าวตรงนี้ไม่ใช่ฮอเหรอ อ้าวถ่ายรูปครับมีคนจะถ่ายรูปไหม มา เอ้ยไอหมูเด้งอะไรเนี่ยออกไปแล้ว
เด้งอยู่
<laughs> ตายเลย ไอหมูเด้งตูดก็ใหญ่เนี่ยบังหมดแล้วโอ้
หมูเด้งโอ
้ ไอ้ทุกคนจับไอหมูเด้งดิ โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะใครดูถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ map นี้เป็น map คนไทยนะเสียงพากย์ก็มีเสียงไทยด้วยใครสนใจก็ไปลองได้นะครับผมแต่ก่อนจะไปเราก็ต้องมีคำถามก่อนเรื่องคำถามคือถ้าคุณมาอยู่ใน SCP สาขานี้คุณจะทำอย่างไร นะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายจ้า